สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนครับ นะครับวันนี้เป็นคลิป คลิปในเรื่องของโปรแกรม Scratch เจ อาร์ นะครับที่คุณครูจะส่งคลิปย้อนหลังให้นักเรียนเนื่องจากเมื่อกี้เกิดเหตุขัดข้องนะครับแท็บเล็ตมีปัญหา นะครับเอามาดูกันเลย เราก็เข้าโปรแกรมนะครับ Scratch เจ อาร์ นะ คุณครูจะย้อนอีกหนึ่งรอบนะครับในการพูดถึง เรื่องการสร้างตัวละคร การสร้างตัวละครให้ มีจำนวนตัวละครเนี่ยหลายตัว กับเปลี่ยนสีตกแต่งตัวละคร นะครับ มาดูตัวละครตัวแรกคือตัวแมว นะครับเราสามารถจะเปลี่ยนสีแมวได้ โดยไปที่ภูกัน นะครับเราเลือกภูกันเสร็จแล้วเราเลือกสีนะครับที่เราต้องการเลือก นะครับเช่นสีเขียว เสร็จแล้วนะครับ นักเรียนเลือก ข้างล่างด้านขวา นะครับ ด้านขวามันเป็นเรื่องของถังสี นะครับ เรื่องของถังสี นะ นะครับเรื่องของถังสีอยู่ ก็ติ๊กไปที่ถังสี เสร็จแล้วกดไปที่ตัวแมวนะครับนักเรียนอยากให้แมวเป็นสีอะไร นักเรียนก็สามารถ เลือกได้เลย นะครับเลือกได้เลย โอเคไหมครับนะวุฒแมวตัวนี้เป็นสีม่วง นะครับเราก็เลือก อ่าต่อไปไปเลือกตัวละครอีกหนึ่งตัว นะครับเลือกตัวละครอีกหนึ่งตัว ก็ไปที่บวกนะครับเครื่องหมายบวกมุมซ้ายมือ นะครับมุมนี้ นะ มุมนี้นะไปที่บวก นะครับเลือกตัวละครที่เราอยากจะ ให้เพิ่มเติมอยู่ในฉากในเฟรมของเรา นะครับเอาเลือกต้นไม้ กดเครื่องหมายถูก นะก็มีต้นไม้มานะครับต้นไม้หนึ่งต้น ต่อไปบวกอีก นะครับอยากให้มีสัตว์ชนิดใด นักเรียนก็เลือกได้เลย นะครับไม่ อันนี้ไม่เอาแล้วกัน กดกากบาท กดลูกไก่อ่ากดถูกนะครับ นะอ่าต่อไป ไก่ก็สามารถเปลี่ยนสีได้เช่นเดียวกัน แบบนี้ นะครับ มีนกเพนกวินมีไก่ นะครับ ได้ อ่ะโอเค อันนี้คือการเปลี่ยนฉากตัวละคร ต่อไป นะครับ เปลี่ยนพื้นหลัง นะครับ เปลี่ยนพื้นหลัง ก็ให้นักเรียนไปที่ รูปภาพวิวด้านบนตัวนี้นะครับ เลือกวิว นะครับ เลือก ไก่อยู่ในสนามหญ้าเราก็เลือกต้นไม้แม่น้ำ แล้วแต่เรานะครับ แบบนี้ นะครับแบบนี้นะ ต่อไป นะครับพอเราได้ฉากที่หนึ่งนะครับเราสามารถเพิ่มฉากได้อีก นะให้เลือกปุ่มเมนูด้านขวา นะครับบวก เพิ่มฉากด้านขวา เราเรียกว่าสไลด์สองหรือฉากที่สองนั่นเอง นะครับฉากที่สองนักเรียน ไม่เอาแมวก็ได้เพราะแมวมีแล้ว นะครับบวกเพิ่มเองเลย นะครับนั่นจะทำเป็นเรื่องอะไร นะครับได้หมดเลย นะทำเป็นรถ นะครับ มีรถ แบบนี้ นะครับ เปลี่ยนฉาก เปลี่ยนฉากเปลี่ยนฉาก ใส่ แบบนี้ได้หมดเลย นะครับได้หมดเลย แก้ไขคนได้ไหม คนขับรถสามารถแก้ไขได้ นักเรียนเห็นหน้าไหมครับ จะมีหน้าที่แบบ นักเรียนมองว่ามันยังไม่มีหน้าตาใช่หรือไม่ เราสามารถเพิ่มหน้าตา โดยใส่เป็นรูปเราได้ นะครับให้นักเรียนมาเลือกที่ปุ่มกล้อง ด้านด้านขวานะครับคลิกปุ่มกล้องหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็คลิกไปที่ หน้า อ่าแล้วเราจะเห็นได้ว่ามุมกล้องจะขยับ กล้องของเรา นะครับ ตรงกล้องมือถือเราสามารถใส่หน้าได้ นักเรียนก็เล็งให้มันตรง นะครับเล็งให้มันตรง อ่า สามารถใส่ได้แบบนี้ แล้วก็กดถูก อ่าก็จะเป็น รูปเราบนหน้า แบบนี้นะครับ อ่าต่อไป อันนี้คือสองเฟรมนักเรียนเลือกฉากอื่นได้อีกสามเฟรม หรือจะสี่เฟรมได้หมดเลย นะครับ นะสี่เฟรมก็ได้หรือสามเฟรมก็ได้เช่นเดียวกัน ต่อไปให้กลับไปฉากที่หนึ่ง เราสามารถ ตั้งชื่อเรื่อง นะครับตั้งฉาก นะครับโดยไปที่ ปุ่ม เอ บี ซี ด้านบน นะครับปุ่ม เอ บี ซี ที่อยู่ด้านบนนั้นนี้ นะเลือก อ่า นิทาน เรื่อง อ่า แล้วแต่นักเรียนจะใส่ นะครับ นะ สามารถวางได้ตามใจเรา อ่ะต่อไป นะครับ ต่อไปนะ เราก็มาเลือกตัวแมวก่อน ก็มาเลือกแมวนะครับ ใส่ปุ่ม นะครับใส่ปุ่ม เลือกคลิกตัวแรกนะครับสีเหลือง เสร็จแล้วนำธงมาใส่ นะครับ นี้จะเป็นการเล่นละครแล้ว กำหนดให้ตัวละคร แมว นะครับแมวพูดนะครับตัวแมวเนี่ย นะตัวแมวตัวนี้ ทักทายกับไก่ นะพูดคุยกับไก่ อะไรก็ได้ เอามาใส่ กดธงสีเขียว เสร็จแล้วนะครับ ใส่คำพูด ใส่คำพูดนะครับ ใส่คำพูดเช่น สวัสดี นะครับ อ่าแล้วลองกด ธงเขียวดู เห็นไหมว่าแมวก็จะพูดสวัสดี นะครับสวัสดีได้ นะ นะครับแมวพูดสวัสดีได้เสร็จแล้วพอพูดสวัสดีเสร็จแล้ว ให้แมวนั้น เดินไปข้างหน้า สิบเก้า นะครับแล้วลองกด นะครับธงเขียวอีกทีหนึ่ง อ่าเห็นไหมครับว่าพอแมวพูดใส่สวัสดีแมวสามารถเดินได้ สิบเก้า นะครับ อ่าต่อไปเดินหน้าสิบเก้าถอยกลับหลัง ห้าเก้า ลองกดธงเขียวดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่านะแมวพูดสวัสดีแล้วเดินกลับมาได้ เห็นไหมครับ อ่าแบบนี้ นะนักเรียนก็ลอง ลองสร้างเรื่องราวละคร สักหนึ่งเรื่อง นะกำหนดเรื่องคุณครูอยากได้สักสามสไลด์ นะครับสามสไลด์นะโดยโดยมีการให้แมวหรือสิ่งตัวละครอะไรก็ได้ของนักเรียนเนี่ยนะครับมีการเคลื่อนไหว มีการขยับมีการพูดคุย นะครับให้นักเรียนลองทดลองทำดูวันนี้ นะครับ แล้วเสร็จแล้วนักเรียนลองแคปเป็นหน้าจอวิดีโอ หรือหน้าจอภาพนิ่ง ส่งมาในกลุ่มไลน์ป สาม ให้คุณครูดูหน่อย นะครับ ไม่ได้บังคับ คนไหนที่ทดลองทำและสำเร็จส่งให้คุณครูดูนะครับ มีเวลาสักหนึ่งอาทิตย์นะนะครับสักหนึ่งอาทิตย์ให้นักเรียนส่งมาแล้วกัน ใครสงสัยตรงไหนทำไม่ได้ หรือคลิปคุณครูไม่ชัดเจนนะครับ นักเรียนทักมาหาคุณครู เดี๋ยวคุณครูจะตอบให้นะครับนะโอเค วันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ นักเรียนก็ไปทดลองทำดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง โอเคนะครับ สวัสดีครับ